ครับขอสวัสดีนักศึกษาในระดับชั้นปวสทุกคนนะครับพบกับครูในรายวิชาทักษะภาษาไทยเชิงวิชาชีพนะเหมือนอย่างเคยนะครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ห้าแล้วที่พวกเราได้พบกันซึ่ง ในสัปดาห์นี้เราจะเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะครับในเรื่องของการวิเคราะห์สังเคราะห์และประเมินค่าสาร ซึ่งในหน่วยการเรียนรู้นี้มีประเด็นนะครับที่เราจะต้องศึกษาอยู่หลายประเด็นด้วยกันประเด็นแรกในเรื่องของความหมายของการวิเคราะห์นะครับประเด็นที่สองความหมายของการสังเคราะห์ประเด็นที่สามในเรื่องของความหมายของการประเมินค่า ประเด็นที่สี่องค์ประกอบของการวิเคราะห์สังเคราะห์ประเมินค่าสารประเด็นที่ห้าในเรื่องของการฟังเพื่อการวิเคราะห์สังเคราะห์และประเมินค่าสารประเด็นที่หก การอ่านนะครับเพื่อการวิเคราะห์สังเคราะห์และประเมินค่าสารและประเด็นที่เจ็ดซึ่งเป็นประเด็นสุดท้ายในเรื่องของการดูนะครับเพื่อการวิเคราะห์สังเคราะห์และประเมินค่าสารนะครับซึ่งมีรายละเอียดของเนื้อหาดังนี้นะความหมายของการวิเคราะห์สังเคราะห์และประเมินค่าการวิเคราะห์เป็นการแยกแยะนะออกเป็นส่วนๆนะครับทั้งข้อดีข้อเสียเพื่อศึกษาเรื่องราวหรือเนื้อหาของสารให้ถ่องแท้นะครับการสังเคราะห์คืออะไรการสังเคราะห์เป็นการดึงเอาองค์ประกอบต่างๆนะครับมาหลอม รวมกันภายใต้ โครงร่างใหม่อย่างเหมาะสมเพื่อให้เกิดสิ่งใหม่ที่มีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างออกไปจากเดิมนะครับและคำสุดท้ายคือคำว่าการประเมินค่าการประเมินค่าเป็นการตัดสินนะครับความน่าเชื่อถือความถูกต้องนะครับความเที่ยงตรงและก็คุณค่าของสารที่ศึกษาว่าถูกต้องชัดเจนหรือไม่มีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใดโดยพิจารณาจากข้อมูลหลายๆด้าน ในประเด็นที่สองประเด็นต่อไปในเรื่องขององค์ประกอบของการวิเคราะห์สังเคราะห์และประเมินค่าสารมีอยู่หกองค์ประกอบด้วยกันนะครับ องค์ประกอบแรกคือการจดจำนะครับจดจำและเข้าใจเนื้อหาหรือเนื้อเรื่องที่ฟังที่อ่านหรือที่ดูเมื่อเรารับสารแล้วเราสามารถลำดับความเป็นมาของสารได้ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรนะครับนะ ซึ่งนะครับ ในขั้นตอนนี้จัดเป็นลำดับแรกสุดที่เราจะต้องทำความเข้าใจเนื้อหาของสารองค์ประกอบที่สองในเรื่องของการสรุปใจความสำคัญของเรื่องที่ฟังที่อ่านหรือที่ดูการสรุปเนี่ยเราจะต้องทำอะไรเราจะต้องคัดเอาเฉพาะนะครับใจความสำคัญของเรื่องนะครับไม่เอาพลความหรือส่วนขยายเข้ามานะครับซึ่งนะครับสาระสำคัญเนี่ยจะต้องมีความ กระชับรัดกุมและก็สั้น ซึ่ง ถึงแม้ว่ามันจะสั้นรัดกุมหรือกระชับก็ตามมันจะต้องกินใจความทั้งหมดของเรื่องนะครับองค์ประกอบที่สามในเรื่องของการวิเคราะห์สาระและคุณค่าของสารเราจะต้องนะครับตีค่านะครับ วิเคราะห์และก็ตีค่าสารว่าสารนี้มีคุณค่ามากน้อยเพียงใดซึ่งเราจะต้องใช้ความละเอียดนะรอบคอบเป็นอย่างมากในการพิจารณาส่วนประกอบต่างๆนะครับ องค์ประกอบที่สี่ในเรื่องของการสังเคราะห์สาร การสังเคราะห์สารเนี่ยจัดเป็นการรับสารในระดับสูงซึ่งผู้รับสารเนี่ยจะต้องสรุปภาพรวมจากการวิเคราะห์สารเสร็จแล้วนำมาเปรียบเทียบกับประสบการณ์ที่ตัวเองมีอยู่โดยนำเรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่ปรากฏอยู่ในชีวิตประจำวันมาเปรียบเทียบนะครับ เพื่อเชื่อมโยงให้มันเห็นเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนะครับองค์ประกอบที่ห้าในเรื่องของการประเมินคุณค่าของสาร การประเมินคุณค่าของสารนะครับ การรับสารขั้นนี้จัดเป็นขั้นที่สูงที่สุดเพราะอะไรเพราะจะต้องแยกเหตุและผลออกจากกันและจะต้องชี้ให้เห็นว่าส่วนที่เป็นข้อเท็จจริงและส่วนใดเป็นข้อคิดเห็นนะครับแยกให้ออกนะครับซึ่งเราจะต้องประเมินให้ได้ว่าสารนี้มีคุณค่ามากหรือน้อยเพียงใดโดยจะต้องยกเหตุผลประกอบและองค์ประกอบที่หกองค์ประกอบสุดท้ายเมื่อเรานะครับอ่าน ดู หรือฟังเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะต้องนำความรู้ที่ได้เนี่ยหรือนำข้อคิดที่ได้นำมา นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ครับ ในประเด็นต่อไปในเรื่องของการฟังเพื่อการวิเคราะห์สังเคราะห์และประเมินค่าสารในการฟังเพื่อการวิเคราะห์สังเคราะห์และประเมินค่าสารเนี่ยการฟังที่ดีจะต้องตีความวิเคราะห์สังเคราะห์อีกทั้งยังจะต้องประเมินค่าสารที่ฟังได้อย่างถูกต้อง ซึ่งจะต้องแยกใจความสำคัญออกจากพลความหรือส่วนขยายเพราะฉะนั้นการฟังที่ดีจึงจะต้องฟังด้วยสติปัญญาไม่ใช่การนั่งเงียบๆเราจะต้องรู้จักวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือเนี่ยข้อเท็จจริงข้อคิดเห็นรวมทั้งยังต้องกล้าแสดงความคิดเห็นเพื่อเพื่ออะไรเพื่อสนับสนุนหรือคัดค้านเรื่องที่ฟังอย่างมีเหตุผลซึ่งการเป็นผู้ฟังที่ดีเนี่ยมีหลักในการปฏิบัติอยู่สี่ประการด้วยกันประการแรกบอกว่ามีสมาธิขณะฟังคิดตามลำดับเหตุการณ์และใช้วิจารณญาณก่อนสรุปสาระสำคัญสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ ในการ ฟังอย่างมีวิจารณญาณประการที่สองหรือหลักปฏิบัติในส่วนที่สองนั้นคือจะต้องมีความสามารถในการจับใจความสำคัญนะการจับใจความสำคัญเนี่ยมีความสำคัญมากในการสื่อสารในชีวิตประจำวันถ้าเกิดเราสนทนากับ ผู้ส่งสารหรือผู้รับสารก็ตามเราไม่สามารถจับใจความสำคัญได้ว่าผู้ส่งสารสามารถจะบอกอะไรกับเราเนี่ยกำลังบอกอะไรกับเราเราจับใจความสำคัญไม่ได้เราก็จะไปปฏิบัติหรือมีปฏิกิริยาตอบสนองที่ไม่ถูกต้องหรือไม่ตรงตามจุดประสงค์ของผู้ส่งสารซึ่งสิ่งเหล่านี้มีความสำคัญมาก ประเด็นที่สามหรือประการที่สามหลักปฏิบัติที่สามคือ จะต้องมีวิสัยทัศน์สามารถเข้าใจนะครับเข้าใจความเปลี่ยนแปลงและยอมรับความเปลี่ยนแปลงนั้นได้นะครับสิ่งนี้ก็มีความสำคัญมาก และสิ่งสุดท้ายนะครับคือประการที่สี่คือมีความพร้อมในการฟังคำว่ามีความพร้อมในการฟังหมายความว่าผู้ฟังเนี่ยควรที่จะศึกษาข้อมูลต่างๆมาล่วงหน้าจึงจะช่วยให้เข้าใจรายละเอียดจากเรื่องที่ฟังได้มากยิ่งขึ้นอย่างเช่นวันนี้เราจะมีการประชุมอบรมหรือสัมมนาต่างๆเราควรจะอ่านรายงานการประชุมหรือระเบียบวาระการประชุมหรือสูจิบัตรก่อนที่จะเข้าไปในงานเพื่ออะไรเพื่อให้เข้าใจเนื้อหาโดยสังเขปเสียก่อนนะครับ เขาบอกว่าในชีวิตประจำวันมนุษย์เนี่ยใช้เวลาในการฟังมากกว่าการรับสารในรูปแบบอื่นๆนะครับการฟังจึงเป็นพฤติกรรมที่มนุษย์ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้คำสอนในพุทธศาสนานะครับที่เขาเรียกว่าหัวใจนักปราชญ์มีอะไรบ้างล่ะสุจิปุรินะครับประการแรกคือสุ สุคือสุดหรือสุตตะคือการได้ยินได้ฟังใช่ไหมเห็นไหมหัวใจนักปราชญ์ยกมาข้อแรกคือเกี่ยวกับเรื่องการฟังเพราะฉะนั้นการฟังเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับซึ่งการฟังสามารถจำแนกออกได้เป็นสี่ลักษณะด้วยกัน ลักษณะแรกลักษณะแรกคือการฟังเพื่อจับใจความสารการฟังเพื่อจับใจความสารคือฟังแล้วจะต้องจับใจความสารจับใจความสำคัญให้ได้นะครับ ประการที่สองในเรื่องของการฟังเพื่อการวิเคราะห์ที่การฟังเพื่อการวิเคราะห์เนี่ยคำว่าวิเคราะห์คือการคิดใคร่ครวญนะแยกเนื้อหาสาระออกเป็นส่วนๆทั้งส่วนที่เป็นข้อเท็จจริงส่วนที่เป็นข้อคิดเห็นนะครับข้อเท็จจริงก็จะมีเป็นสาระที่มีคุณค่ารวมถึงรายละเอียดอื่นๆที่นำมาประกอบในเรื่องราวซึ่งอาจจะมีความทั้งความน่าเชื่อถือและความไม่น่าเชื่อถือซึ่งสิ่งเหล่านี้เราจะต้องใช้วิจารณญาณนะครับใช้วิจารณญาณในการในการฟังนะครับซึ่งแบ่งออกเป็นนะครับสองลักษณะ ลักษณะแรกคือความคิดนะครับแทรกขณะรับสาร คือความคิดที่เกิดขึ้นขณะที่เรากำลังรับสารกำลังฟังผู้พูดอยู่เราจะมีความคิดเกิดขึ้นมานะครับ โดยความคิดเนี้ย เกิดขึ้นโดยอาศัยความรู้และความคิดที่สะสมมาจากการอ่านหรือการอบรมสั่งสอนเพื่อนำมาใช้ในการตัดสินใจนะครับเชื่อสารที่ได้รับฟัง ประการที่สองคือความคิดเสริมในขณะรับสารความคิดเนี้ยเกิดขึ้นหลังจากการรับฟังสารแล้วนะครับผู้รับสารจึงจะนะนำสาระข้อคิดที่ได้มาจากการฟังเนี่ยมาขยายความมาต่อยอดนะครับให้ละเอียดลึกซึ้งต่อไป ประการที่สามหรือลักษณะที่สามคือการฟังเพื่อสังเคราะห์สาร การฟังเพื่อสังเคราะห์สารเป็นการฟังขั้น ที่มีความสำคัญมาก เพราะอะไร เพราะผู้ฟังจะต้องกลั่นกรองข้อคิดจากการฟังเพื่อนำมาสรุปเปรียบเทียบความรู้และประสบการณ์เดิมที่มีอยู่โดย โดยที่จะต้องเชื่อมโยงความรู้ทั้งหมดเนี่ยออกมาเป็นรูปธรรมหรือเกิดขึ้นให้เป็นมโนภาพมากยิ่งขึ้น และลักษณะที่สี่ลักษณะสุดท้าย ฟังเพื่อประเมินค่าสาร คำว่าฟังเพื่อประเมินค่าสารเนี่ยมันเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการฟัง เพราะเมื่อเรารับสารมาแล้วนะเราคิดวิเคราะห์สรุปภาพรวมเนื้อหาสาระเสร็จแล้วนะครับผู้ฟังจะต้องเป็นผู้ตัดสินด้วยตนเองว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อสิ่งที่ตัวเองรับสารมานะครับเพราะสิ่งที่ได้รับเนี่ยอาจจะมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ก็ได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง ประเมินค่าสารให้เป็น ประเด็นต่อไปเขาบอกว่าผู้ฟังที่ดีต้องมีวิจารณญาณในการฟัง นะครับซึ่งวิจารณญาณในการฟังเนี่ยมีอยู่ สี่ประการด้วยกัน หลักการใช้วิจารณญาณในการฟังมีสี่ประการ ประการแรกผู้ฟังควรทราบก่อนว่าสารที่กำลังจะได้รับเป็นสารประเภทใด อย่างเช่นสารให้ความรู้ สารให้ประสบการณ์ชีวิต สารให้ความบันเทิง เพื่อที่จะ ได้เตรียมตัวในการฟังได้อย่างถูกต้อง ประการที่สองผู้ฟังต้องจับประเด็นหลักของเรื่องว่าตอนใดเป็นสาระสำคัญ ส่วนใดหรือตอนใดเป็นพลความ นะเพื่อที่จะตัดพลความหรือตัดใจความที่มันไม่ใช่ใจความสำคัญเนี่ยออกไปนะเขาเรียกว่าส่วนขยายนั่นเองคำว่าพลความนะเราจะพบคำนี้มาก ประการที่สามผู้ฟังจะต้องไตร่ตรองสารให้รอบคอบว่าส่วนใดเป็นข้อเท็จจริงและส่วนใดเป็นข้อคิดเห็น ประการที่สี่ประการสุดท้ายคือผู้ฟังจะต้องมี ใจเป็นกลางไม่อคติต่อสารหรือผู้ส่งสารเพื่อใช้ในการ ประกอบในการตัดสินใจที่ถูกต้องและแม่นยำ การอ่านการฟังจบไปแล้ว ประเด็นต่อไปเป็นการอ่านเพื่อการวิเคราะห์สังเคราะห์และประเมินค่าสาร การอ่านนะเป็นการรับรู้ความหมายผ่านสื่อสิ่งพิมพ์หรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ต่างๆแล้วนำมาแปลความหรือตีความตามความเข้าใจของผู้อ่านแต่การอ่านเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้นั้นจะต้องพิจารณา ความ เดิมหรือถ้อยคำแวดล้อมเพื่ออะไรเพื่อที่จะช่วยให้ เข้าใจความหมายของสารที่อ่านได้อย่างลึกซึ้งซึ่งการอ่านเนี่ยสามารถแบ่งออกได้เป็นสองรูปแบบดังต่อไปนี้แบบแรกเขาเรียกว่าอ่านในใจและแบบที่สองเรียกว่าอ่านออกเสียงนักศึกษาคงเข้าใจกันดีว่าอ่านในใจคืออะไรอ่านออกเสียงคืออะไรอ่านในใจคืออ่านแบบไม่ออกเสียงอ่าน อ่านหนังสือการ์ตูนอ่านอะไรที่ไม่ออกเสียงแต่การอ่านออกเสียงคืออ่านแล้วมีเสียงขึ้นมาไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอ่านออกเสียงซึ่ง การอ่านในใจและการอ่านออกเสียงเนี่ยมีความแตกต่างกันครูจะยกตัวอย่างในเรื่องของการอ่านที่ดีนะมาให้พวกเราฟังให้พวกเราได้เห็นตัวอย่างนะตัวอย่างแรกเป็นร้อยแก้วร้อยแก้วนะครับ รุ่งเรืองทำงานอย่างรวดเร็ว และรอบคอบเรารักโรงเรียนเรามาก อยากรุ่งเรืองต้องเร่งเรียนรู้วันนี้ระเบียบมีเรื่องราวร้ายแรง เล่าให้เพื่อนฟัง หน้าร้อนมีลมแรงเราควรร่วมกันระวังนี่ครับอันนี้เป็นวิธีการอ่านร้อยแก้วอ่านออกเสียงร้อยแก้วคือจะต้องเว้นวรรคตอนเว้นจังหวะเว้นทำนองให้มันถูกต้องเหมาะสมอ่ะต่อไปเรามาดูเป็นร้อยกรองบ้างร้อยกรองบ้างนะครับนะตัวอย่างจากบทกลอนจากเรื่องขุนช้างขุนแผนนางกอดจูบลูบหลังแล้วสั่งสอน อำนวยพรพลายน้อยละห้อยให้ พ่อไปดีศรีสวัสดิ์กำจัดภัย จนเติบใหญ่ยิ่งยวดได้บวชเรียน ลูกผู้ชายลายมือนั้นคือยศ เจ้าจงอดสาธรรมสม่ำเสมียน แล้วพาลูกออกมาข้างท่าเกวียน จะจากเจียนใจขาดอนาจใจ อันเนี้ยการอ่านบทกลอนซึ่งเป็นบทร้อยกรองมีความแตกต่างจากการอ่านบทร้อยแก้วการใส่จังหวะการใส่ทำนองการใส่น้ำเสียงนะครับ ซึ่งการอ่านกลอนเนี่ยนะกลอนสุภาพเนี่ยเราจะเห็นว่าจะต้องเว้นสาม สอง สามหรือสาม สาม สามอย่างเช่นนางกอดจูบลูบหลังแล้วสั่งสอนสาม สอง สามใช่ไหมอ่ะต่อไปเรามาดู ที่เป็นโคลงสี่สุภาพบ้างโคลงสี่สุภาพบทนี้เป็นโคลงสี่สุภาพจากวรรณคดีเรื่องลิลิตพลออ่ะ ขึ้นว่าเสียงลือเสียงเล่าอ้าง อันใด พี่เอ่ย เสียงย่อมยอยศใคร ทั่วล่า สองเขือพี่หลับไหล ลืมตื่นลือพี่ สองพี่คิดเองอ้า อย่าได้ถามเผื่อนะมันก็มีการเว้นวรรคเว้นจังหวะเว้นทำนองที่มีความแตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นถ้าเกิดนักศึกษาจะอ่านออกเสียงบทร้อยกรองให้ถูกต้องนักศึกษาจะต้องมีความเข้าใจในเรื่องของฉันทลักษณ์ของบทร้อยกรองนั้นๆนะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากการอ่านในใจการอ่านในใจกับการอ่านออกเสียงมีความแตกต่างกันอย่างนี้การอ่านในใจผู้อ่านไม่ต้องถ่ายทอดอารมณ์ หรือความรู้สึกออกมาผ่านน้ำเสียง ผู้อ่านสามารถอ่านเฉพาะประการที่สองคือผู้อ่านสามารถอ่านเฉพาะใจความหลัก สามารถนะข้ามเนื้อหาบางตอนที่ไม่ใช่สาระสำคัญได้ และประเด็นที่สามของการอ่านในใจคือผู้อ่านไม่ต้องคำนึงถึงผู้อื่น สามารถปรับระดับความเร็วหรือช้าได้ตามความต้องการ แต่การอ่านออกเสียงมีความแตกต่างนี้ อย่างแรกบอกผู้อ่านเนี่ยต้องถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกออกมาผ่านน้ำเสียง ให้มีความสอดคล้องกับเนื้อหา เธออ่านบทกลอนบทกวีหรืออ่านร้อยแก้วที่มีเนื้อหาเศร้าๆเลย แต่ดันใส่น้ำเสียงที่ฮึกเหิมเป็นไง มันก็ไม่สอดคล้องกับเนื้อหานะอันนี้พอเห็นภาพนะ ประการที่สองผู้อ่านต้องอ่านเนื้อความทุกคำทุกตัวอักษรและไม่สามารถละข้อความใดๆไว้ได้ ไม่เหมือนการอ่านในใจ ประการที่สามผู้อ่านต้องคำนึงถึงผู้ฟังนะในเรื่องระดับความดังความเบาของเสียงที่ใช้ และระดับจังหวะการอ่านไม่ควรอ่านผิดๆถูกๆนะครับ อันนี้เป็นข้อแตกต่างระหว่างการอ่านในใจและการอ่านออกเสียง ต่อไปนักศึกษามาดูใน หัวข้อ ในเรื่องของการอ่านเพื่อพินิจและประเมินค่าของสาร การอ่านเพื่อพินิจและประเมินค่าของสาร ผู้อ่านจะต้องทำความเข้าใจเจตนารมณ์ของผู้ส่งสาร เช่น ให้ความรู้ให้ความบันเทิงให้ข้อคิดหรือเสียดสี จากนั้นจึงพิจารณาว่าเป็นงานเขียนประเภทใด ประเภทร้อยแก้วหรือร้อยกองนะครับ แล้วจึงอ่านความในสาร ซึ่งการอ่านเพื่อพินิจและประเมินคุณค่าของสารนั้นมีหกขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนแรกบอกว่าการจดจำและทำความเข้าใจเนื้อเรื่องที่อ่าน เมื่ออ่านจบ จะต้องลำดับความได้อย่างถูกต้องนะครับนะ ประการที่สอง เมื่ออ่านเสร็จแล้วจะต้องสรุปใจความสำคัญของเรื่องที่อ่านได้ ประการที่สามคือการวิเคราะห์สารและคุณค่าของสารต้องใช้ความละเอียดรอบคอบเป็นอย่างมากนะครับในการพิจารณาส่วนประกอบต่างๆ ประการที่สี่คือการสังเคราะห์สาร การสังเคราะห์สารจะเป็นการอ่านในระดับสูง ซึ่งผู้อ่านจะต้องสรุปภาพรวมจากการวิเคราะห์เรื่องที่อ่าน แล้วนำมาเปรียบเทียบกับประสบการณ์ที่มีอยู่โดยนำเรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่ปรากฏอยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยมาเปรียบเทียบหรือสรุปนะครับนะเป็นสำนวนสุภาษิตหรือเพื่อเป็นการเชื่อมโยงให้เห็นเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น ขั้นตอนที่ห้าคือนำความรู้นะครับหรือข้อคิดที่ได้จากการอ่านเนี่ยไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันและประการที่หกประการสุดท้าย เป็นการประเมินคุณค่าของสารแยกเหตุแยกผลแยกแยกข้อเท็จจริงนะครับ หรือข้อคิดเห็นออกจากกันให้หมดนะครับนะ ต่อไปในเรื่องของการดูนะครับเพื่อการวิเคราะห์สังเคราะห์และประเมินค่าสารเรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้ายแล้วในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับการดูจัดเป็นการรับสารทางสายตาเพื่อรับทราบสารที่สื่อออกมานะครับด้วยภาพในรูปแบบต่างๆนะให้ประจักษ์แจ้งชัดด้วยสายตาของตนเองและการดูเนี่ยมักจะเกิดร่วมกับการฟังเสมอซึ่งซึ่งการดูและการฟังเนี่ยเป็นการรับสารสองทางคือตาดูหูฟังนะครับแล้วจึงสรุปสาระที่ได้เพื่อประเมินค่าสารว่าดีหรือไม่ดีซึ่งสิ่งที่มักจะปรากฏอยู่นะครับมีคำที่มันคล้ายกันกับคำว่าดูอยู่สองคำคำแรกคือคำว่าชมและคำที่สองคือคำว่าเห็นนะครับมันจะมีความหมายที่มันคล้ายคลึงกันนะครับหลักสำคัญในการดูนะครับข้อแรกบอกว่าดูเพื่อจับสาระสำคัญของสารที่สื่อคือผู้ดูเนี่ยต้องรู้จักจับสาระสำคัญของเรื่องที่ดูโดยจะต้องแยกให้ได้ว่าส่วนใดเป็นสาระสำคัญและส่วนใดไม่ใช่สาระสำคัญประการที่สองนะครับดูเพื่อวิเคราะห์สารคือผู้ดูจะต้องแยกแยะสารให้ได้ว่าส่วนใดเป็นข้อเท็จจริงส่วนใดเป็นข้อคิดเห็นอีกทั้งยังต้องวิเคราะห์สารให้ทราบแน่ชัดว่าผู้สื่อสารมีภูมิหลังหรือมีประสบการณ์หรือผู้ส่งสารหรือผู้สื่อสารนั้นอยู่ในบริบทของวัฒนธรรมประเพณีความเชื่อเช่นไรซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจจะมีผลต่อสารประการที่สามซึ่งเป็นประการสุดท้ายคือการวิจารณ์และประเมินค่าสารจากการดูคือหลังจากการดูจบแล้วผู้รับสารจะต้องตั้งคำถามกับตนเองว่าได้รับสารอะไรจากการดูได้รับอะไรจากการดูบ้างแล้วประเมินค่าสารให้มันถูกต้องถูกต้องกับอะไรถูกต้องกับสภาวะการในขณะนั้นนะครับว่าธรรมประเพณีหรือสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับจะต้องประเมินให้มันถูกต้องตรงกับสภาวะการประเด็นสุดท้ายในเรื่องของประโยชน์ที่ได้จากการดูสารที่มนุษย์ได้รับเนี่ยนะครับจากการดูต่างมีประโยชน์และมีคุณค่าในตนเองทั้งสิ้นการที่เรารู้จักตีความสารแล้วนำประโยชน์นำสาระที่ได้มาปรับใช้ให้เหมาะสมกับวิถีการดำเนินชีวิตจะช่วยให้มนุษย์เราเนี่ยมีความสุขอีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมศักยภาพในการทำงานให้ประสบความสำเร็จได้อีกทางหนึ่งเพราะฉะนั้นประโยชน์จากการดูเนี่ยจึงมี อยู่ด้วยกันห้าประการดังนี้ประการแรกบอกว่าทำให้เป็นผู้มีวิจารณญาณรู้จักตีความสารที่ได้รับนะครับและตัดสินใจเชื่อถือในสิ่งที่มีความถูกต้องประการที่สอง ทำให้เพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ในตนเองได้มากยิ่งขึ้น ประการที่สามคือทำให้ผ่อนคลายความตึงเครียดจากการทำงานประการที่สี่ทำให้เป็นผู้มีสมาธิมีใจจดจ่อแน่วแน่ประการที่ห้าประการสุดท้ายคือทำให้เป็นผู้มีมารยาทรู้จักการให้เกียรติผู้อื่น และฝึกความอดทนต่อสิ่งรบกวนต่างๆดังนั้นเมื่อผู้รับสารเนี่ยรับสารจากผู้ส่งสารแล้วจะต้องตีความสารนั้นด้วยเหตุผลใช้วิจารณญาณมาประกอบจึงจะได้ประโยชน์จากการ รับสารในด้านต่างๆเช่นมีความรู้ความเข้าใจสามารถวิเคราะห์และประเมินค่าของสารที่ได้เพื่อ นำเอาไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตและการปฏิบัติงานในหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบอย่างมีประสิทธิภาพต่อไปกล่าวโดยสรุปว่าหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับได้บอกว่าภาษาเนี่ย เพื่อการสื่อสารมีความสำคัญต่อมนุษย์ทุกคนไม่ว่าบุคคลนั้นจะเป็นใคร ประกอบอาชีพอะไรต่างมีความจำเป็นต้องใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารทั้งสิ้น การเรียนรู้และเข้าใจภาษาให้ละเอียดลึกซึ้งย่อม จะ ส่งผลดีต่อการศึกษาซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดของผู้รับสารคือเมื่อรับสารมาแล้วจะต้องวิเคราะห์สังเคราะห์และประเมินค่าสารได้อย่างถูกต้องตามหลักการ เพื่อผลประโยชน์ที่ดีต่อตนเองและสังคม ครับนักศึกษาสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ในเรื่องของการวิเคราะห์สังเคราะห์และประเมินค่าสารก็มีเนื้อหาในรายวิชาในหน่วยประมาณนี้ หลังจากที่นักศึกษาชมคลิปที่ครูบรรยายเนื้อหาจบแล้วก็ให้พวกเราทำแบบฝึกหัดที่ได้รับมอบหมายหากเกิดข้อสงสัย ในประเด็นใดหรือในเรื่องใดครูยินดีที่จะอธิบายเติมเต็มให้พวกเราฟังอีกครั้งหนึ่งในไลน์ หากมีข้อสงสัยก็ให้สามารถถามนะครับทางไลน์หรือว่า ทางไลน์ส่วนตัวหรือไลน์กลุ่มก็ได้ขอให้นักศึกษาทุกคนนะรักษาสุขภาพของตนเองด้วยเนื่องจากตอนนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาเริ่มทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นขอให้นักศึกษาทุกคนนะปลอดโรคปลอดภัยและพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ